สวัสดีครับผมครับ อยู่กับช่องบ่าวเอ็กบ้านนาครับผม มาครับผม เข้ามาเที่ยวสวนครับผม มาดูนู่นดูนี่แหละครับผม อยู่สวนเจ้าของครับผมเนาะ วันนั้นก็มาทำความสะอาดสวนยางครับ สวนต้นยางนาครับผม แต่ยังไม่เสร็จหรอกครับผมเนาะ มาทำความสะอาดครับผม ถากหญ้าออกให้ครับผม รกเกินครับผม นี่ครับผม ก็จะมีต้นใหญ่ต้นเล็กนะครับเนาะ ต้นนี้ก็ยังเล็กอยู่เลยครับผม นี่ก็กำลังสวย พอดีสวยงามนะครับเนาะ นี่ ต้นที่ยังไม่ได้ถางหญ้าออกก็จะต้นนี้ครับผมนี่ จะเข้ามาถางออกอีกอยู่ครับผม ประมาณกี่ต้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกต้นครับผม ถางออกก็จะดูดีหน่อยครับผมเนาะ ไม่รกไม่อะไรครับผม ต้นยางนาครับผม จะลองปลูกเห็ดระโงกลองดูครับผม ก่อนจะถางนะครับผม สับปุ๊บก็เอาน้ำยาของเขานั่นแหละครับผมมาลง เชื้อเห็ดระโงกครับผม แล้วก็เอามาลงครับผมนี่ ซื้อมาไว้แล้วครับผม ประมาณหกขวดครับผม ซื้อมาไว้ก่อนครับผม หกขวด ไม่พอค่อยสั่งใหม่ครับผม อ้าย เลย มื้อนั้นก็บ่ได้ถากให้เบิดครับผม จะได้สวยๆ เนาะ ไม่เป็นไรครับผม เอา ครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกับบ่าวเอ็กบ้านนาด้วยครับผม ขอบคุณครับผมที่ติดตามครับ